สวัสดีครับผม Heino คนดีคนเดิมมาจาก ReShade อีกแล้ว ก็คือโทนเนี้ยผมทำไว้สำหรับปรับภาพ normal นะ ก็คือปรับภาพสูงก็สวยเนี่ยผมปรับภาพสูงอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีคลิปที่ปรับภาพ normal ให้ดูนะครับว่าสีจะเป็นยังไงเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนเลย นี่ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคนแบบว่าไม่ชอบสีสดมากนะสำหรับตัวผมคืออันเนี้ยมันแบบ สบายกำลังสบายตาเลยอะ่ะ ก็คือเล่น roleplay เล่น training คือลื่นๆเลยนะ ผมลอง test มาแล้ว ก็คือปรับภาพ normal ก็สวย ปรับภาพสูงก็สวยครับ เนี่ยครับสบายตาประมาณนี้เลยนี่รอบๆเห็นไหม แต่นี้ผมปรับภาพสูงนะ เพราะว่าจะอยากให้คลิปมันชัดๆอ่ะ ประมาณนี้เหมือนเดิมครับผม ลิงก์โหลดอยู่ใต้ description วัยรุ่นโหลดได้เลย เดี๋ยวมีคลิปประกอบให้ตอนปรับภาพ normal ว่าเป็นยังไง มาเจอกันนะครับ คลิปนี้ไม่พูดอะไรเยอะ นั่นแหละครับ มาแจก ReShade คือว่างไง เจอกันนะครับผม see you
อยากบอกกับเธอว่า我爱你แต่ดูเหมือนใจเธอไม่มี แล้วตัวฉันควรทำไงดี บอกได้ไหม อยากได้อั่งเปาแบบตัวตัวไกแต่ว่าลือก็หนีอัวไป ปล่อยให้อัวนั้นต้องเศร้าใจอยู่ทุกที นี่ฮามาอมวย ตาตีตีดูสวย พูดจริงไม่ได้อวยเธอจะกินโคกหรือว่าแกหวยดี ชอบตอนที่เธอใส่กี่เผาแต่เธอคงท้อตอนอยู่กับเขา ฉันคงได้แต่นอนเงาเงาๆเหมือนทุกปี อยากบอกกับเธอว่า我爱你แต่ดู